สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการครูจิราพรสอนออนไลน์ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเมืองการปกครองในยุคปัจจุบัน ซึ่งการเมืองการปกครองในยุคปัจจุบันเรื่องที่เราจะเรียนนั้นประกอบด้วยหัวข้อ ที่สำคัญนะคะอยู่เจ็ดหัวข้อด้วยกันก็คือ หนึ่ง การปกครองระบอบประชาธิปไตย สอง การปกครองระบอบเผด็จการ สาม การปกครองระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทย สี่ การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ไทย ห้า อำนาจหน้าที่ของรัฐบาล หก ปัญหาที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของไทย และหัวข้อสุดท้ายก็คือแนวทางการแก้ไขปัญหาและพัฒนาประชาธิปไตยของไทยนะคะ ซึ่งหัวข้อทั้งหมดนี้ก็มีอยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนแล้วนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสรุปสั้นๆให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งรายละเอียดนั้นนักเรียนสามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนของเรานั่นเอง เริ่มหัวข้อที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย การปกครองระบอบประชาธิปไตยถ้านักเรียนดูจากรูปนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นรูปของ สัญลักษณ์ ของประชาธิปไตยนั่นก็คือ White House หรือว่าทำเนียบขาวซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของประธานาธิบดีประเทศสหรัฐอเมริกา การปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้นจะแบ่งออกเป็นสามระบบด้วยกันนะคะก็คือ หนึ่ง ในระบบรัฐสภา สอง การปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบประธานาธิบดีและ สาม ระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภา ระบบที่หนึ่งคือระบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา มีลักษณะสำคัญก็คือมีพระมหากษัตริย์หรือประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐ ซึ่งอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ สอง รัฐสภามีอำนาจในการออกกฎหมายเพื่อใช้ในการปกครองประเทศและมีอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลควบคุมการบริหารของรัฐบาล และก็สามมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะรัฐมนตรีทำหน้าที่บริหารและรับผิดชอบ ในการบริหารราชการแผ่นดิน ตัวอย่างประเทศที่ปกครองในระบอบรัฐสภานี้ก็คือประเทศญี่ปุ่นนะคะ อย่างในภาพก็คือ สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดินีมาซาโกะนะคะแห่ง ญี่ปุ่น การปกครองระบอบประชาธิปไตยจะมีรูปแบบแห่งรัฐสองลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง ราชอาณาจักร คำว่าราชอาณาจักรก็คือมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอย่างเช่นประเทศไทย ญี่ปุ่น กัมพูชา มาเลเซีย อังกฤษ ประเทศนั้นเราจะเรียกว่าราชอาณาจักร ลักษณะลักษณะที่สองก็คือเป็นสาธารณรัฐ คือมีประธานาธิบดีเป็นประมุขอย่างเช่น อินเดีย บังคลาเทศ ฟินแลนด์ โปรตุเกสนะคะอาสังเกตง่ายๆ ถ้าเราเรียกว่าราชอาณาจักรคือมีกษัตริย์หรือมีควีนเป็นประมุข แต่ถ้าเป็นสาธารณรัฐจะเรียกว่าประธานาธิบดีนะคะ ระบอบประชาธิปไตยในระบบประธานาธิบดี ลักษณะสำคัญก็คือ หนึ่ง มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐ และเป็นประมุขของฝ่ายบริหารอยู่ในบุคคลคนเดียวนะคะ ก็คือประธานาธิบดีเป็นทั้งประมุขของรัฐ เป็นทั้งประมุขของฝ่ายบริหาร สอง ก็คือรัฐสภามีอำนาจทางนิติบัญญัติ อาจจะมีสองสภาหรือสภาเดียวก็ได้นะคะ สองสภาก็อย่างเช่นสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภาอย่างนี้นะคะ หรือจะมีสภาเดียวก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ อันที่สามไม่มีนายกรัฐมนตรี โดยผู้ที่ใช้อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร อำนาจตุลาการ จะมีอำนาจเป็นอิสระของแต่ละฝ่ายนะคะ ไม่ผูกติดกัน ตัวอย่างก็อย่างเช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ อย่างรูปที่ตัวอย่างให้นักเรียนดู การปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ ตัวอย่างในระบบนี้ก็คือสหรัฐ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะคะ ก็จะมีประมุขของประเทศเป็นประธานาธิบดี ต่อไปประธาเอ่อระบอบประชาธิปไตยในระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภา มีลักษณะสำคัญก็คือมีประธานาธิบดีเป็นประมุข โดยร่วมบริหารประเทศกับคณะรัฐมนตรี แต่ไม่ต้องรับผิดชอบโดยตรงต่อรัฐสภา บริหารร่วมกันแต่ไม่ต้องรับผิดชอบนะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น รัฐสภามีอำนาจออกกฎหมายและควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน โดยผู้ที่ทำหน้าที่ใช้อำนาจบริหารก็คือนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภาก็จะมีทั้งประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรี ตัวอย่างของประเทศนี้ก็อย่างเช่นประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่ปกครองในระบอบนี้มีฝรั่งเศสมีเกาหลีใต้หรือศรีลังกาเป็นต้นนะคะ ต่อไปการปกครองระบอบเผด็จการ การปกครองระบอบเผด็จการจะแบ่งออกเป็นสองระบอบที่สำคัญก็คือ หนึ่ง เผด็จการแบบอำนาจนิยม และ สอง เผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ เผด็จการแบบอำนาจนิยมมีลักษณะยังไงก็คือเป็นการควบคุมกิจกรรมทางการเมืองเป็นหลักเลย ก็คือจะเน้นในเรื่องควบคุมเรื่องของกิจกรรมทางการเมือง การบริหารและตัดสินใจต่างๆนั้นก็จะมาจากคนคนเดียวไม่เปิดกว้างให้สิทธิเสรีภาพทางการเมือง ไม่มีนโยบายควบคุมสถาบันทางสังคม ก็คือสถาบันทางสังคมก็ยังคงอยู่เป็นอิสระนะคะ ไม่ได้ไปก้าวก่ายในเรื่องนี้ และก็ใช้อำนาจรัฐในการแทรกแซง ตรวจสอบหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆที่ ขัดต่อความมั่นคงของรัฐนะคะ และสุดท้ายก็คือกำหนดบทบาทควบคุมพฤติกรรมของพลเมืองอย่างชัดเจน ประชาชนในประเทศมีหน้าที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามผู้นำ ระบบที่สองเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ เผด็จการแบบเบ็ดเสร็จก็คือมีพรรคการเมือง เป็น ผู้ ดูแลรับผิดชอบเพียงพรรคเดียว โดยการถ่ายโอนอำนาจภายในพรรคประชาชนไม่สามารถมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ มุ่งเน้นหลักกำลังอำนาจก็คือให้ความสำคัญการสร้างความเข้มแข็งของรัฐและกองทัพ ใช้ความรุนแรงเฉียบขาด ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มีการผูกขาดและแทรกแซงสื่อมวลชนทุกประเภท เพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวสารนั้นเผยแพร่ออกไปสู่ ต่างประเทศหรือ ห้ามให้เกิดการขัดแย้ง ต่ออุดมการณ์ของผู้นำ ประชาชนเปรียบเสมือนเครื่องมือของรัฐที่จะต้องปฏิบัติตามอุดมการณ์ที่รัฐกำหนดไว้ และเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จนี้จะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือเผด็จการแบบฟาสซิสต์และ เผด็จการ คอมมิวนิสต์นะคะรูปแบบของเผด็จการ แบบเบ็ดเสร็จ ฟาสซิสต์ง่ายๆระบบเผด็จการแบบฟาสซิสต์ก็คือปกครองประเทศใช้ความเด็ดขาด ผู้นำประเทศเป็นผู้ตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียว เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศอิตาลีนะคะโดย เบนิโต มุสโสลินี ถ้าในเยอรมันก็คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะใช้ระบบ ระบบเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จในแบบฟาสซิสต์ เผด็จการแบบเบ็ดเสร็จในแบบคอมมิวนิสต์ก็คือมุ่งทำลายล้างระบบทุนนิยม หมายความว่าทุกคนในประเทศนั้นต้องเท่าเทียมกัน จะไม่มีการแข่งขันทางเศรษฐกิจ มีพรรคคอมมิวนิสต์เป็นพรรคการเมืองเดียว เพื่อขจัดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม เกิดขึ้นจากแนวคิดของนักเศรษฐศาสตร์ชาวเยอรมันก็คือคาร์ล มาร์กซ์นะคะ ใช้ครั้งแรกในประเทศรัสเซีย เผด็จการแบบคอมมิวนิสต์ ลักษณะร่วมของระบบเผด็จการก็คือไม่คำนึงถึงหลักมนุษยชน มีการจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคล คตินิยมของระบบเผด็จการผู้นำหรือกลุ่มผู้นำมีอำนาจเบ็ดเสร็จ ไม่มีการตรวจสอบ ไม่มีกำหนดเวลา คำว่าไม่มีกำหนดเวลาก็คือจะอยู่ในอำนาจกี่ปีก็ได้นะคะ และไม่ประสงค์ให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองการปกครอง ประชาชนมีหน้าที่ทำมาหากินไป ห้ามยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครอง ต่อไปการปกครองระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทย ในประเทศไทยมีลักษณะอย่างไร จะแบ่งอำนาจการปกครองออกเป็น บริหาร นิติบัญญัติและตุลาการ การใช้อำนาจนิติบัญญัติก็จะใช้ทางรัฐสภา ก็คือมีนายกรัฐมนตรีโดยการเลือกของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สภามีหน้าที่ออกกฎหมาย นะคะ และก็มีหน้าที่ควบคุมรัฐบาล มีสิทธิ์ในการอภิปรายลงมติไม่ไว้วางใจนายกและคณะรัฐมนตรีนะคะ นี่คืออำนาจนิติบัญญัติจะใช้ผ่านทางรัฐสภา อำนาจบริหารก็ใช้ผ่านทางคณะรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นคณะรัฐมนตรีก็จะมีอำนาจคือ กำหนดนโยบายในการบริหารราชการแผ่นดินของกระทรวงทบวงนั้นๆ รักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนได้รับความปลอดภัยในชีวิต ควบคุมข้าราชการให้ปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดผลดี ประสานความร่วมมือกับกระทรวงต่างๆ และก็ออกมติต่างๆ เพื่อให้กระทรวงกรมได้ถือปฏิบัตินะคะ นี่คืออำนาจบริหาร จะใช้ผ่านทางคณะรัฐมนตรี อำนาจตุลาการก็จะใช้ทางศาลนะคะ ศาลก็จะมีศาลรัฐธรรมนูญ มีหน้าที่พิจารณาวินิจฉัยคดีที่เกี่ยวกับ เรื่องของรัฐธรรมนูญนะคะ ศาลยุติธรรม ก็จะเป็นคดีทั่วไป ศาลยุติธรรมจะแบ่งออกเป็นสามศาลก็คือศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ และศาลฎีกา ศาลปกครองจะพิจารณาเกี่ยวกับการใช้อำนาจการปกครองตามกฎหมาย ถ้าใครไม่ได้รับ ความเป็นธรรมก็สามารถยื่นเรื่องต่อศาลปกครองได้ ศาลทหารก็จะมีหน้าที่พิจารณาคดีเกี่ยวกับข้าราชการทหารนะคะ นี่คือ ศาลในประเทศไทย ฐานะและพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ ในระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยนั้น อยู่ในฐานะประมุขของประเทศ ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญ เป็นกลางทางการเมือง อยู่ในฐานะที่ เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดหรือฟ้องร้อง ใดๆมิได้ เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยในการติดต่อกับประมุขของประเทศต่างๆ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ศูนย์รวมความสามัคคีของคนในชาตินะคะ นี่คือฐานะและพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนชาวไทย ชาวไทยนั้นมีส่วนร่วมทางการเมืองอะไรบ้างก็คือ การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย เมื่อมีสิทธิ์อายุ สิบแปด ปี บริบูรณ์ ก็ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยการลงคะแนนตามวิธีการที่เขากำหนดนะคะ การเลือกตั้งนั้นต้องเป็นการเลือกตั้งที่ยุติธรรมบริสุทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันที่จะไปใช้สิทธิ์นะคะ การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน เรามีส่วนร่วมทางการเมืองอะไรได้บ้างก็คือกำหนดนโยบาย วางแผนพัฒนาเศรษฐกิจ มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ส่งเสริมและสนับสนุนการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม หรือการจัดทำบริเวณสาธารณะ และก็ประชาชนมีส่วนร่วมในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนะคะ อันนี้คือการส่วนร่วมทางการเมือง การตรวจสอบอำนาจรัฐประชาชนสามารถตรวจสอบอะไรได้บ้างก็คือหนึ่งตรวจสอบทรัพย์สินของใครล่ะก็ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือผู้บริหารท้องถิ่น ตรวจสอบการกระทำที่เป็นการขัดต่อผลประโยชน์ของประเทศ และการถอดถอนจากตำแหน่งประชาชนก็สามารถยื่นเรื่องถอดถอนจากตำแหน่งได้ถ้าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นประพฤติมีพฤติกรรมทุจริตร่ำรวยผิดปกติหรือว่ามีเจตนาหรือส่อแววว่าจะใช้อำนาจไปในทางที่ผิดนะคะ หรือดำเนินการคดีอาญากับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้นะคะ ถ้าบุคคลนั้นทำผิดต่อหน้าที่หรือทุจริตต่อหน้าที่ตามกฎหมาย อำนาจหน้าที่ของรัฐบาล รัฐบาลมีหน้าที่อะไรบ้างก็คือหนึ่งก็คือบริหารราชการแผ่นดิน การบริหารราชการแผ่นดินก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ระบบงานของรัฐ จัดทำการบริการสาธารณะให้มีความรวดเร็ว มีประสิทธิภาพโปร่งใสตรวจสอบได้ และก็การดำเนินการให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นได้รับสิทธิประโยชน์อย่างเหมาะสม การดำเนินการทางด้านนโยบายด้านสังคมก็คือพัฒนาคุ้มครองเด็ก ผู้หญิง ผู้ชายจัดสวัสดิการให้ผู้สูงอายุผู้ยากไร้ผู้พิการ ส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชน จัดการศึกษาทุกระดับให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม ปลูกฝังจิตสำนึกและก็เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของชาติ นโยบายทางด้านกฎหมายและยุติธรรมก็คือ จัดทำข้อบังคับต่างๆให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างถูกต้องรวดเร็วเป็นธรรม คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน จัดให้มีกฎหมายเพื่อการปฏิรูปประเทศ และก็สนับสนุนการดำเนินการขององค์กรภาคเอกชน ให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนนะคะ อันนี้คือการดำเนินการของรัฐบาล การดำเนินการตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือสนับสนุนให้ใช้หลักคุณธรรม จริยธรรม หลักธรรมาภิบาลควบคู่กับการประกอบกิจการต่างๆ ควบคุมให้มีการรักษาวินัยทางการเงิน เพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม คุ้มครองและก็รักษาผลประโยชน์ของเกษตรกร ในการผลิตการตลาดส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกร และก็สนับสนุนองค์กรภาคเอกชนทางเศรษฐกิจทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งนะคะ การดำเนินการตามนโยบายด้านวิทยาศาสตร์ ทรัพย์สินทางปัญญาและพลังงาน ก็คือกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม จัดให้มีการวางผังเมือง พัฒนาระบบผังเมืองให้มีประสิทธิภาพ บริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมคุ้มครองคุณภาพสิ่งแวดล้อม และอะไรอีกล่ะ พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ส่งเสริมการศึกษาค้นคว้าวิจัย ส่งเสริมการประดิษฐ์คิดค้น พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทย และก็สนับสนุนการวิจัยพัฒนาใช้ประโยชน์จากพลังงานทดแทน ซึ่งได้จากธรรมชาติเป็นคุณต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ นี่คือนโยบายด้านวิทยาศาสตร์ ทรัพย์สินทางปัญญาและพลังงาน ปัญหาที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของไทย ปัญหาอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นอุปสรรค หนึ่งก็คือระบบอุปถัมภ์ ระบบอุปถัมภ์ก็คือการแบ่งพรรคแบ่งพวก อันที่สองคือการซื้อสิทธิ์ขายเสียง อันที่สามคือผู้บริหารประเทศไม่ตระหนักในหน้าที่ของตนเอง เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน และมีการรัฐประหารบ่อยครั้งนะคะ ทำให้ประชาธิปไตยของไทยนั้น ไม่พัฒนาไปเท่าที่ควร แนวทางการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาประชาธิปไตยของไทย จะพัฒนาและแก้ไขยังไงอะหนึ่งก็คือต้องปลูกฝังค่านิยมเกี่ยวกับประชาธิปไตยให้กับเยาวชน เริ่มจากครอบครัวก่อนเลย ครอบครัวต้องรับฟังความคิดเห็นของเด็กให้โอกาสในการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรี รู้จักใช้สิทธิและมีความรับผิดชอบ สถาบันการศึกษาก็ต้องถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาธิปไตยให้แก่เด็กและเยาวชนนะคะ อย่างเช่นการเลือกตั้งประธานนักเรียนเนี่ย นักเรียนไปเลือกตั้งบ้างหรือเปล่า หรือนอนหลับทับสิทธิ์ เมื่อเขาจัดให้มีนักเรียนก็ต้องไปดำเนินการนะคะ ประชาชนต้องปฏิบัติตนตามหลักหน้าที่พลเมืองที่รัฐธรรมนูญกำหนด รัฐธรรมนูญกำหนดให้ประชาชนปฏิบัติก็คือพิทักษ์รักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย ป้องกันประเทศก็คือรักษาผลประโยชน์ของชาติปฏิบัติตามกฎหมาย ใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็จะช่วยพัฒนาระบบการเมืองการปกครองของไทยให้มีประสิทธิภาพ ถ้าเป็นชายก็ต้องรับราชการทหารเพื่ออะไร เพื่อป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติสาธารณะในยามที่ประเทศไม่มีภัยสงคราม แต่ถ้ามีภัยสงครามก็ต้องพิทักษ์รักษาปกป้องบ้านเมืองนะคะ สำหรับเรื่องของ ระบอบการปกครองในยุคปัจจุบันก็มีเพียงเท่านี้นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมนักเรียนสามารถอ่านได้ในหนังสือเรียนของเรา วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้นะคะ